น้ำเราเยอะไหมล่ะคุณบ๊อบป๊อปตอนนี้
ครับผม ก็มีอยู่ครับ
น้ำที่แท้งตรงสี่แสนลิตรเป็นไงเต็มไหม
สี่เมตรครับ
หืม
สี่เมตรครับ
ที่แท้งกลางป่านี่นะ
ครับครับ
อืม ก็เกือบเต็มดีนะ
เกือบเต็มครับ
อ่าดีมันเติมทุกวันไหมมันยังมาไหม
เติมเติมอยู่บ้างครับอาจารย์
ไม่ใช่โซลาร์เซลล์ยังทำงานไหม
โซลาร์เซลล์ยังทำงานอยู่ครับ
อ่าดีแล้วแหละเติมไปเรื่อยๆอืม
จะไปดู ที่ เดียวดายอยู่ครับ
อ่า ไปดูเป็นยังไงบ้างน่าจะน้ำเต็ม ออกสปริงเวย์นะ <coughs> สระหน้าวัดก็น่าออกสปริงเวย์แล้วก็เดี๋ยวได้ก็ออกสปริงเวย์ <coughs> มีคนมาปฏิบัติธรรมไหมล่ะวัดเรา มีไหมตอนเนี้ย <coughs> หืม อืม <coughs> ถ้ามีต้องคอยดูกันว่าใครอยู่ที่ไหนนอนที่ไหน คอยมองคอยดูบางคนก็หมาก็ไม่สนิท <coughs> หนาวแล้วเนี่ย น้ำค้างแหละ หนาวจะมีน้ำค้างฤดูหนาวนั้นน้ำค้างแรง <coughs> วันนี้ก็ เตรียมการเรื่องพระนอนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยได้ ห่อแล้ว ห่อด้วย พลาสติก พี วี ซี แล้วเมื่อวาน <coughs> นี่ก็จะได้ ตัดยูคาเข้ามา พอดีหกล้อไปเอามาเมื่อวานนี้ มันมา สาย เข้าเกียร์มันหลุดนะแวะซ่อมอยู่ <coughs> มันเป็นมาตั้งแต่ผาเจ็ดใช้งานหนัก <coughs> เตรียมการเรื่องทำวิหารพระนอน ซึ่งเป็นสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ ในโครงได้สร้างเอาไว้ก่อนก็ยังดี ได้รากได้ฐาน มีสิบสี่หลุม ที่จริงมากกว่านั้นเนี่ยมันเจาะได้สิบสี่หลุมด้านหลังต้องเป็นอย่างอื่น เป็นฐานแผ่ฐานอะไรไป บางแห่งเข้าไปเจาะไม่ได้ บางแห่งเจาะได้ ต้องให้แข็งแรง ทนทาน อยู่ได้นาน ทำแล้วแบบไม่ต้องไปซ่อมไปแซมอะไรกันบ่อยๆ ถ้าเป็นธรรมชาติแล้วก็ง่าย ถ้าแปลกไปจากธรรมชาติแล้วก็ ต้องตกต้องแต่งกันอยู่เรื่อยนะ เนี่ยเข้าฤดูหนาวแล้ว ถ้ามีพระมีเณรอยู่ได้ปฏิบัติได้ก็ดี ได้อยู่ได้ปฏิบัติด้วยกัน อยู่กับครูกับอาจารย์ก็ก็ได้ใช้ ได้ใช้ได้สอยส่วนพวกนี่ไม่อยู่กับครูอาจารย์ ก็หนักไปทางขี้เกียจนั่นแหละ ถ้าอยู่กับครูอาจารย์ก็ใช้นู่นใช้นี่ เราก็ใช้ลูกศิษย์ตลอดนะทั้งพระทั้งโยม ทั้งแม่ชี ใช้กันดูแลวันว่า สร้างความดีกัน ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ <coughs> นี่แป๊บเดียวพฤศจิกาเนี่ย ธันวาเดือนหน้า หมดปีแล้ว นี่เป็นนานอะไร ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บผ่านพ้นผ่านพ้น อืมเมื่อเช้ายังพูดปริศนาธรรมนะ มียักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งนา มีในตาสองข้าง ข้างหนึ่งริบหรี่ข้างหนึ่งสว่าง มีปากสิบสองปาก <coughs> มีฟันไม่มากสามสิบซี่ กินสัตว์ทั่วปฐพียักษ์ตัวนี้คือ อะไรนา ก็คือมนุษย์เนี่ย ตาสอง ข้างข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่ก็คืออยู่กับข้างขึ้นข้างแรม อยู่กับมืดกับแจ้งอยู่ตลอด มีปากสิบสองปากก็มีปีหนึ่งก็มีสิบสองเดือน มีฟันสามสิบซี่ก็ กินไม่หยุดก็เดือนหนึ่งมีสามสิบวัน สามสิบวันแต่ละเดือนเนี่ยเดือนละเดือนแต่ละปีเนี่ยกินเนื้อทุกวัน เนื้อหมูเนื้อไก่ เนื้อสัตว์ อยู่ในรูก็ไปขุดออกมา อยู่บนฟ้าก็สอยลงมา อยู่ในน้ำก็ไปเอามา ไปอยู่ขั้วโลกเหนือนู่นนะ ปู阿拉斯ก้านะ ไกลแค่ไหนก็ไปเอามา มนุษย์เนี่ยมันกินอยู่ในโลกอันเนี้ย แพงแค่ไหนก็กิน ปลาวาฬ ปลาโลมา ปลาฉลาม กินหมดแหละ กินสัตว์ทั่วปฐพีมนุษย์ มนุษย์นี่กินเก่งนะ ดังนั้นพวกเราก็ ให้รู้จักประมาณในการบริโภค ใช้สอยอะไร ก็ให้รู้จักประมาณ ในการใช้สอยการบริโภค รู้จักประมาณในการสรรสร้างคุณงามความดี ให้ดีให้งามให้เหมาะให้ควร ในแต่ละอย่างแต่ละประการ ให้เหมาะให้ดีนะ ให้สะอาดสะอ้านนะ ให้อยู่วิมานทิพย์ตรงนั้นให้สะอาดสะอ้าน นะ ตรงในเจดีย์อุโมงค์ก็ให้สะอาดสะอ้าน อยู่ตรงไหนก็ให้สะอาดกันนะ สะอาดข้างนอกนี่แหละก่อน แล้วก็ไปสะอาดข้างในใจของเรา ข้างนอกปัดกวาดเช็ดถูก่อน ว่าเราให้สะอาดนะ พุทธเจ้าท่าน นิยมความสะอาด สะอาดกายวาจา สะอาดใจ เอากายวาจาก่อนนะ สะอาด <coughs> สะอาดปาก ปากพูดดีๆนะ กระทบกระเทือนกันง่ายที่สุดคือปาก วิชาปากเนี่ยหมาเนี่ยมันแห่ใส่กัน แล้วก็พอแห่ใส่กันแล้วก็โดด กัดกัน กัดขากัดคอเนี่ยวิชาหมา นะสะอาดปากไม่มีวิชาหมาแล้ว สะอาดปากคำพูดนะให้สะอาด พูดดีๆ พูดให้เป็นให้เหมาะให้ควร ให้สะอาดตรงนี้นะ สะอาดกายก็ ดูแลตัวเองให้ดีๆ ร่างกายสะอาดสะอ้านที่อยู่ที่อาศัย ขยะมูลฝอยช่วยกันเก็บช่วยกันดู รถราที่ใช้ก็พากันล้างทำความสะอาด นะจะเป็นรถเก่ารถใหม่ก็ดู รถในวัดให้สะอาดล้างกันนะ อย่าขับอย่างเดียว เบาะเบอะที่นั่งให้สะอาด รถบางคนนี่แม่สกปรกแต่งตัวดีๆรถสกปรกอะไรอย่างนี้ ให้สะอาดนะ ชุดอะไรก็ให้สะอาด นี่ก็สั่งแม่ชีการ์ตูนนะมันตัดชุดมาให้แม่ชีด้วยนะ คุณดาอะไรเขาเย็บเป็นอะไรเป็นบอกให้ตัดชุดมาให้แม่ชีแจกแม่ชี ของพระนี่มีคนถวายบ่อยอยู่ ชุดของพระ ของพระมันสีกักสีอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยเปลอะ แต่ชุดขาวนี่เปลอะนะ นี่ก็สั่งให้เขาตัดมาให้ให้แม่ชีการ์ตูนดูให้แม่ชีให้ครบ เป็นความเมตตาของพระอาจารย์เอาไปดูมาให้ แม่ชีเขา ในเมื่อเช้านี้ก็ได้บอกแล้วว่ายี่สิบหกธันวา มันตรงกับอะไรเขียน ยี่สิบหกธันวามีไหม ตรงกับวันอะไร อ่า ปฏิบัติให้ใครจะบวชก็บวชทั้งบวชพระบวชชี ยี่สิบหกธันวาบุญประจำปีของวัดป่าภูผาสูง อาถือฮะ เสาร์เหรอโอ้เหมาะเลย เหมาะเลยยี่สิบหกธันวาวันเสาร์ วันศุกร์ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าธันวาครบรอบบูดาโรดนะ ครบรอบบูดาโรด <coughs> ไม่รู้ปีนี้เขามีวิ่งกันไหม วิ่งบูดาโรดรำลึกถึงถนนบูชาพระพุทธเจ้า วิ่งถนนบูชาพระพุทธเจ้าบูดาโรดนะ ครบรอบบูดาโรดอ่ะ กี่ปีเข้าไปแล้วเนี่ย ปีห้าสี่นี่หกสาม อืมก็เก้าปีอ่ะ อืม เก้าปีอ่ะ สร้างถนนบูดาโรดมาเก้าปีนะ ส่วนพระธาตุจอมผาสมโภช เอาสมโภชยี่สิบหกธันวา หกสองถึงเก้ามกราหกสาม ทีนี้มาถึงปีนี้แล้วก็ปฏิบัติธรรมถวายท่าน คำว่าถวายก็คือไปทำอะไรอยู่เลาะๆแถวพระธาตุจอมผานั่นแหละ สวดมนต์อยู่ที่นั่นภาวนาอยู่ที่นั่น แถวพระธาตุจอมผานั่นแหละ นั่งสมาธิอยู่ที่นั่นเดินจงกรมอยู่ที่นั่น เราถือว่าเราสมโภชแล้ว ปีที่แล้วคาบเกี่ยวปีเนี่ยปีนี้ก็คาบเกี่ยวปี ส่งต่อยอดปีหนึ่งไปอีกปีหนึ่ง นี่ยี่สิบหกธันวา ถึงเก้ามกราบวชพระบวชชีก็บางวัดก็เตรียมชุดเตรียมบาตรเอาไว้ให้แล้ว อยากมาบวชก็มา ยินดีต้อนรับบูชาพระธาตุจอมผากัน สิบห้าวัน ไม่ได้นานในอะไร สิบห้าวันนะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ใครจะมาสร้างคุณงามความดีด้วยก็มาเปิดแล้วเนี่ย เปิดโอกาสให้แล้วเนี่ยวัดก็สวยป่าก็ดี ธรรมชาติก็งดงาม หลายอย่างหลายประการ นี่ก็ เป็นสิ่งที่ดีที่จะได้ประพฤติปฏิบัติ อันนี้แจ้งให้ทราบนะไม่ได้ ต้องการคนมาบวชเยอะแยะอะไรหรอกแจ้งให้ทราบว่าบุญประจำปีของวัดป่าภูผาสูง ให้พึงจำไว้ว่า ยี่สิบหก ธันวาถึง เก้า มกรา และเป็นบุญประจำปีที่ไม่ได้มี เหมือนวัดอื่นที่จะไม่มีเอกเริกมีแต่นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรม ภาวนาอบรมสมาธิ สวดมนต์กันภาวนากัน อยู่เลาะๆข้างๆพระธาตุจอมผาบ้างในพระธาตุจอมผาบ้าง วนอยู่ตรงมาบึ่งพระนอนพระธาตุจอมผาอยู่ตรงนี้แหละ เป็นปฏิปฏิบูชาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย กับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวก ทั้งหลายที่เราได้บรรจุอัฐิของท่านพระธาตุของท่าน ไว้ในพระธาตุจอมผานี่ก็เปิดเลยนะไปบวชนะมา บวชชีก็มาบวชพระก็มา อยากปฏิบัติก็มาไอ้ละการละงานได้ก็มา ไอ้ที่ว่างอยู่อยากปฏิบัติก็มาใครอยากลิ้มรสพระธรรมรสของศีลธรรม ก็มา มา ปฏิบัติธรรมมา ร่วมด้วยช่วยกันสรรสร้างคุณงามความดี และถือโอกาสนี้ระยะที่บวชนี้มาสร้างวิหารพระนอนปางปรินิพพานด้วยกัน มาผูกลวดมัดเหล็กด้วยกัน มาเทปูนด้วยกัน โอ้ย สิบห้าวันนี้ได้อะไรเยอะสวดมนต์ข้ามปีด้วยกัน หลายอย่างหลายประการเนี่ยเตรียมเอาไว้ ทั้งได้มาก่อมาสร้างวิหารพระนอน ทั้งได้ประพฤติปฏิบัติ ในการสรรสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เสร็จแล้วก็สมโภชแล้วแล้วก็แล้วแล้วทีนี้ปฏิบัติถวายแล้ว ปฏิบัติถวายยังไม่พอยังมีวิหาร <coughs> พระนอนรออยู่ตรงนั้น นี่ได้ประกาศทอดกฐินแล้วจะเอามาสร้างให้ท่าน ต้องต้องให้โปร่งๆละทางพี่ทึกพี่แจ๋นก็อยากได้โปร่งๆบอกว่าอยากให้โปร่งๆแล้วก็ทำได้โปร่งๆบ้างปล่อยแสงเข้าไปได้บ้าง ไม่ให้อึดอัดหรอกเข้าไปสว่าง เราทำเป็นรูปร่างวิหารแบบ แบบวัดป่าเป็นก้อนหินเป็นอะไรไป เป็นก้อนหินเป็น สิ่งที่เป็น ธรรมชาติไปเย็นๆหลังท่านนี่แข็งแรงแข็งแกร่ง เป็นที่ เจ็บนงเจ็บน้ำอะไรได้อีกเยอะแยะทำได้หมด คือทำแล้วทำให้ได้หมดนั่นแหละ ทำแล้วทำให้ได้ทุกประการนั่นแหละ เป็นสิ่งสวยงามตามธรรมชาติ หลังของท่านเราสร้างแล้วก็ เป็นก้อนหินใหญ่เป็นน้ำเป็นท่าอะไรได้หมดทำเป็นเนี่ยไม่มีรั่วมีซึมหรอก ทำเป็นทำดีได้หมด อันนี้ก็จะได้เอาเป็นประโยชน์ให้ได้ว่า วิหารพระนอนเนี่ยต้องเป็นประโยชน์ ต้องเป็นความชุ่มเย็น ต้องเป็นความสะดวกสบายสำหรับผู้มากราบมาไหว้ อันนี้ถ้าใครมาบวชปฏิบัติธรรมในระยะ ยี่สิบหกธันวาถึงเก้ามกรานี่ทั้งได้ปฏิบัติ ทั้งได้ร่วมสร้างวิหารพระนอน ตามปรินิพพานทั้งได้ร่วมกันเทปุงเทปูน มีช่วงจังหวะมันมีเยอะวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ ได้หลายอย่าง แต่ว่ามาบวชมาปฏิบัติไม่ได้เปล่าๆละ มาช่วยกัน นะสรรสร้างคุณงามความดีเนี่ยวัดเราสร้างขึ้นมา อีกทั้งจะได้ช่วยทำ ทางลิงไปผาเจ็ด จากวัดป่าภูผาสูงไปพร้อมกันด้วย หลายอย่างหลายประการ นี่เราก็มีช่างอุปโตเป็นช่าง อุปโตเป็นช่างทำโน่นทำนี่ ผู้นำข้อวัดปฏิบัติ กับญาติกับโยมได้อยู่มาตุ พาสวดมนต์พาภาวนาพาอะไร ครูบา ป๊อบเพิ่นก็ดูน้ำดูท่า ว่าน้ำมีอะไรบ้างอะไรบ้าง สูบไปอะไรไปตรงไหนอย่างนี้ แต่ละคนแต่ละคน มีหน้าที่ พวกทุกท่านทั้งหลายมีหน้าที่นะ ดูอุโมงค์ดูเจดีย์ ดูลานเจดีย์เนี่ยเป็นวาสนาของทุกท่านนะ ชีวิตบางทีอาจไม่ได้คิดก็ได้ว่าจะต้องมาดูมาดูอย่างนี้ นะอย่างโยมลุงโยมรุ่นนี้ก็ทุกวันนี้ก็เข้ามาวัดมา ดูแลพระเณรพระบิณฑบาตด้วยดูสิโยมรุนนะ มีความตั้งใจขนาดไอ้ทิศมันสึกแล้วมันยังไม่ มาขับรถบิณฑบาตเลย น่าจะมาดึกเมื่อคืนไม่เอา รถไถมา ก็ช่วยกันลูกหลานก็ช่วยกันท่านนั้นทั้งหลายก็ช่วยกัน เนี่ยเป็นหลักเป็นธรรมเป็นหลักเป็นเกณฑ์ วัดเรามันสวยสัตว์มันเยอะเนี่ยดูเดินมาโอ้ไก่ป่า มันน่ารักนะไก่ป่าเมื่อกี้ผ่านมาเห็นนั่งเป็นฝูงหลายตัว หลวงตาพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาท่านชมหลวงปู่มั่นท่านกล่าวถึงหลวงปู่มั่นตาหลวงปู่มั่นเหมือนตาไก่ป่า ตาใส แล้วมองเร็วเห็นไกล ไวตาไวไก่ป่า พ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตามาบัวหลวงปู่มั่นนี่ตาเหมือนตาไก่ป่านะ ไว เนี่ยพวกเรานี่ก็ฝึกตาไวหูไว คำว่าไวนี่คือสติ ทัน ตาที่มองเห็นหูที่ได้ยินได้ฟัง พอเราอยู่ป่าก็ฝึกให้ไวนะ อย่าอืดอาดยืดยาด ให้คล่องเนื้อคล่องตัวให้คล่อง ให้ไว ทำอะไรให้มีความ รู้เท่ารู้ทันมีสติรู้เท่ารู้ทัน มีสมาธิ มีจิตใจมั่นคงนี่เรียกว่าไว ตาไวหูไว ใจก็เร็วพุทโธพุทโธ หูไวใจเร็วคล่องเนื้อคล่องตัว กายะปาคุญญตานะกายก็คล่องจิตตะ ปาคุญญตาจิตใจก็คล่อง นักสมาธินะต้องคล่อง ถ้าไม่คล่องไม่ทันกระรอกกระแตแล้วอย่างข้างนอกเนี่ยโยมหลุนไล่กระรอกกระแต กระรอกนี่มันมารอกินอาหารนี่มีคนนั่งเฝ้าเลย ต้องคล่องมันนะไม่คล่องไม่ทันมันนะ ต้องคล่องกว่า ก็กระรอกกระแตในวัดคล่องกว่านกยูงนะคนต้องคล่องกว่า ถ้าไม่คล่องไม่ทันมันละมันได้ไล่กัดหมดของในห้องในห้อง ต้องคล่องนะกายะปาคุญญตากายก็คล่อง จิตตปาคุญญตาจิตก็คล่อง เห็นไหมกายจิตก็คล่องกันไปเลย เนี่ยเรียกว่าคล่องคล่องเนื้อคล่องตัว มีความคล่องแคล่ว มีความว่องไวในเนื้อในตัวในการยืนเดินนั่งนอนมีสติทันหูตาจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยฝึกตัวเองฝึกงี้พุทธเจ้าท่านฝึกพระอรหันต์ท่านฝึก พระแม่ครูอาจารย์ท่านพาฝึก ตลอดบิดามารดาก็ฝึกพวกเราให้คล่องใช่ไหมไม่ให้ขี้เกียจตื่นเช้าเช้าปลุกลุก นะให้ไปทำการทำงานไปร่ำไปเรียนหนังสือนะให้คล่อง ในความคล่องเนื้อคล่องตัวนี่เป็นความสุขเป็นความดี เป็นการประพฤติดีปฏิบัติชอบให้คล่อง คล่องจิตคล่องใจของเรา คล่องเนื้อคล่องตัวคล่องจิตคล่องใจคล่องแคล่วแว่วไวสติปัญญารวดเร็ว รู้ทันความคิดความปรุง รู้ทันอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน เนี่ยเป็นความคล่องเป็นความดีนะ อันนี้พูดให้ฟังเป็นธรรมะ จากนี้ไปก็รับพรนะ รับพรวันนี้วันอะไร วันพุธนะวันพุธยัสมิงยานิทะ ยันดุนิมิตังให้พรนิมนต์
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ติโย วิวัจจันตุสัมปะโร โค วินัส เตภวัตวันตรายโย สุขี อายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุน ปัจจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง
ยะสมิงปเดเส
กัมเปติวาสังมันิตจาติโย สีโรวันเตสะโปเจตวาสัญญเตพรหมจาริโน ยานาถาเนวตาอาสุงตาสังดักขินมาดิเส ตาปูจิตาปูจยันติมานิตามานยันตินัง ตาโตนังอนุกัมปันติมาตาปุตังวะโอรสัง เนวตานุกัมปิโตโปโสสดาปัตตรานิปัสสติ
ยานิ
ทะปูตานิสมากตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเค สามเบวะภูตาสุมาณาภวันโต อาโทปิสังกัญจะสุนันตุภาสิตังสุภาสิตังกินจิปิโวภเนโมปุญเยสตุปาดกรังอปาปังธัมโมปเดสังอนุการกานังตาสมาหิภูตานิสเมนตุสามเบ เมตังกโรธมานุสิยาประจายาภูเตสุบาลังกตปฏิกายานิวาจระโตจารันติเยบริงปัจโจปการังอภิกังขมานาเตโคมนุสาตนุกานุภาวา ภูตาวิเศเสนมหิติกาจาอาดิสมานามานุเจยาตา ตัสมาหิเนรักขะทะอัปปมันตา นิมิตังอวมังกรัญจา โยจามนาโบสกุณัสสสันโด ปาปังกะโอดุนสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันดุนิมิตังอวมังกรัญจา โยจามานาโบสกุณัสสสันโด ปาปะกะโอดุนสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันดุนิมิตังอวมังกลัญจา โยจามนาโบสกุณัสสสันโด ปาปะกะโอดุนสุปินังอกันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนโต
ภาวะตุสัพพมังคะลัง
รากันตุสัมปเดวตา สัมบบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรากันตุสัมปเดวตา สัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรากันตุสัมปเดวตา สัมบสังฆานุภาเวนะสดาโส ที ภาวันตุเต